เห็นน้องๆเขาปลูกข้าวโพดอยู่นะครับ เขาเกี่ยวไปเมื่อ2วันนะครับ เมื่อวานนี้ไถแล้วก็โรตารี่ วันนี้ปลูกแล้วครับ 9:32 นาทีของวันที่ 16 กันยายน 2563 ยังเพ้อเจ้ออยู่เหมือนเดิม อยากให้เพื่อนๆได้ดูระบบการเปลี่ยนแปลงของภาคเกษตรกรรม เมื่อก่อนนี้เราก็จะไม่ปลูกข้าวโพดเดือนนี้ เพราะว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อช่วง กลางเดือนกันยาเนี่ยฝนก็จะเทมาท้ายกันยากับ ต้นตุลานะครับ ซึ่งฝนจะลาฟ้าเนี่ยอาจจะหนัก และทำความเสียหาย ให้กับแปลง ที่เราปลูกพืชได้ ไม่ว่าจะเป็นถั่วเขียวไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดไม่ว่าจะเป็นถั่วลิสงก็แล้วแต่ก็จะต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้น ก็ ฤดูกาลเป็นตัวกำกับ แต่ว่าด้วยเหตุผลต่างๆ ด้วยปัจจัยบวกอาจจะเป็นฝนอาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรสำหรับปีนี้ หรืออาจจะเป็นที่ สภาพพื้นที่อำนวยก็อาจจะปลูกได้เลย แต่ก็ต้องทำใจนะครับว่าถ้าผิดฤดูกาลเนี่ยความเสียหายอย่างน้อยๆ 45% 40-45% ที่จะต้องเสี่ยงเช่น ปลูกแล้วฝนเทลงมาอันที่1อันที่2เนี่ยเวลาขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยฝนยับมามากฝนตกแรงมากเกินอาจจะทำให้ข้าวโพดเนี่ยแคระแกรนได้ เพราะว่าดินจะไม่โปร่งดินจะฉ่ำน้ำมากแล้วก็ทำให้รากข้าวโพดเสียอาจจะต้นเล็กก็ต้องทำใจปลายฤดูกาลเนี่ยเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อไม่เหมือนต้นฤดูกาลวันนี้ยามเช้าๆ 9:00 นเศษ 9:34 นาทีของวันที่ 16 กันยายน 2563 ลุงเฉลิมพีรีเกษตรสมคิดอยากพาเพื่อนๆทำการเกษตรแบบ ช่วงของคนรุ่นใหม่รุ่นเก่าให้สัมพันธ์กันให้ได้ถ้าเกิดคนรุ่นใหม่คิดอย่างเดียวว่าถึงเวลาปลูกต้องปลูก อาจจะไม่ได้คำนวณถึงเรื่องของสภาพความชื้นสภาพของความเป็นจริงในธรรมชาติก็ได้นะครับก็เลยเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆแล้วก็ทำ YouTube มาให้ก็ดูการปลูกข้าวโพดใช้รถไถเล็ก อีโก้งเดินตามบางที่พื้นที่ใช้จับหยอดบางที่ก็ใช้ล้อกลิ้งหรืออาจจะใช้เท้ากลบนะครับแต่ว่าตอนนี้ใช้รถเล็ก2คันนี้แหละครับ หยอดเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเขาเครื่องหยอดจะเป็นยังไงก็หยอด2แถวหรือ4แถวเดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวลุงเฉลิมพยายามจะแพนกล้องตามนะครับเพื่อนๆเพื่อให้ได้ อรรถรสนะครับบางทีเนี่ยอาจจะต้องไป เขาเรียกว่าเราต้อง คิดใหม่แล้วก็ทำใหม่ในยุคของปัจจุบันซึ่ง เทคโนโลยีเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับขอเก็บขากล้องนะครับเพื่อนๆครับอาจจะยุกยิกยุกยิกก็ต้องขออภัย ผ่านมาแล้วก็เห็นน้องๆเขาปลูกข้าวโพดก็เลยอยากทำสกู๊ปไปฝากเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ ให้ดูตัวข้างหน้าเนี่ยจะเป็นของบ่อไทย เป็นเครื่องหยอดบ่อไทยนะครับ เป็นของหลานที่เขาหยอด อันนี้เป็นสี่ร่องคู่นะครับ คือสองแถวนี่เป็นสี่ร่อง ส่วนตัวข้างหลังก็จะเป็นเหมือนกัน แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นของบ่อไทยหรือเปล่า อาจจะใช่นะครับ เพราะว่าเป็นเลทไซส์เดียวกัน แต่ลูกกลิ้งอาจจะเป็นคนละตัวเนื่องจากมีตัวเดียว คานเดียวต่อกับสองคานต่อ เดี๋ยวสองคานต่อเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวลุงเหลิมให้ดูต่อเลยนะครับว่าเขาไปยังไงมายังไง จะยกขากล้องเลยครับ เมื่อกี้พับขากล้องแต่ใช้ไม่ได้ ก็จะยกขากล้องให้ได้ดูเพื่อตามรถที่เขาใช้การปรับปรุง เป็นรถดายหญ้าอ้อยพ่นเคมีอ้อย แต่ว่าเขามาปรับปรุงหยอดข้าวโพดนะครับเพื่อนๆครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นสองตัวต่อ ก็คือมีเวทอยู่สองตัว ก็ค่อนข้างจะปรับปรุงทันสมัย มาดูอีกคันหนึ่งข้างหลัง อันนี้เป็นคานเดียว เป็นคานเดียวนะครับ แล้วก็ใช้เป็นคานค่อนข้างจะเหมือนรถใหญ่นะครับ ไปโน่นนะครับ สองคันคู่กัน แต่ข้อเสียก็คือจะต้องมีคนคนหนึ่งนะครับ คอยคุมเดินดูว่าเมล็ดข้าวโพดลงหรือไม่ ถ้าไม่ลงระหว่างร่องจากก็จะมีปัญหานะครับ ทุกอย่างมีปัญหาหมดนะครับ <laughs> แต่ว่าแก้ไขได้ถ้าเราเป็นมวย ถ้าไม่เป็นมวยก็น่าจะลำบากอยู่ครับเพื่อนๆครับ